สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมื้อนี้พามาเที่ยวนครพนมเนาะค่ะเนาะ
เทพโสภณรังสีล่องน้ำที่หนึ่งนะครับกำลัง เพ่งหาประมาณสองหัวเรือนะครับ
มาเบิ่งเข้าเจ้ากำลังไหลอัน บ่แม่นไหลว่าซั่นกำลังแข่งเรือค่ะสี่สี่ลำค่ะ <laughs> คุณนะคะ
เทพโสภณรังสี
เนาะอยู่ลำแม่น้ำโขงเฮาอยู่ฟากคุณกับ
เสื้อสีใบตองอ่อนนะครับสะท้อน
ฟากคุณก็เป็นพี่น้องกันพุ่นเฮาค่ะ
เรือจากบ้านท่าปอ
ที่พาไปเบิ่งงานพญานาคเนาะค่ะเนาะ
ต่อไปจะเป็นการ
ไปเบิ่งพญานาค
แข่งขัน
พระศรีสัต
เรือประเภทชายกลาง สามสิบห้าถึงสี่สิบ ฝีพายในเที่ยวที่
นี่นะคะ
สิบสี่ รอบที่สอง
คุณผู้ชมคะค่ะค่ะค่ะ
มีเรือดังต่อไปนี้หนึ่งเรือนางพญาศรีโคตรจากวัดกลาง เรือเจ้าแม่สีทองจากวัดทุ่มประชานาถ
คุณนะคะคุณผู้ชมคะเห็นบ่คะ พญาศรีสัตนาคราช
เรือสาวคำม่วนจากสปปลาว
แลนด์มาร์คนครพนมเฮาเนาะค่ะเนาะ
เรือเทพศิริชัยจากวัดสิริพุทธาราม
คุณนะคะ พ่นน้ำอยู่คุณค่ะ
ตอนนี้ตรวจคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว
พูนนะคะ งานไหลเรือไฟนครพนมเนาะค่ะเนาะคุณผู้ชมคะ
ขอให้ทั้งสี่ทีมนำเรือเข้าจับทุ่นได้ณบัดนี้
อากาศดีดีค่ะ
เอาครับจับทุ่นเลยครับเร่งเลยครับ
อยู่ฝั่งพุ่นคือสิเป็นฝนตกค่ะคุณ
ผมว่าฝนกำลังจะมาครับกลัวครับ
เป็นสายลงพุ่นเนาะค่ะเนาะฝนตกอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งพุ่นเป็นประเทศเพื่อนบ้านเฮาค่ะ
มองไปแล้วเห็น ฝนนะครับตั้งเขามาแล้วจากฝั่งสปปลาวนะครับ
ประเทศลาวค่ะ นี่ค่ะ เรือแข่ง
ถ้าโชคดีก็จะพัดเลยเราไปนะครับเหมือนสามวันที่ผ่านมา
คุณนะคะเรือแข่งเนาะค่ะเนาะ
ผมกลัวแต่วันนี้จะแจ็คพอตนะครับ รีบจับทุ่นเลยนะครับ
เรือสำราญก็มีด้วยค่ะ เรือสำราญ คุณนะคะ ค่ะค่ะ จุดปล่อยเรือค่ะเจ้าก็อยู่เทิงหันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรือแข่ง นี่นะคะ ฝีพาย โอ้เบิ่งเรือคุณนะคะมีแต่ลำยาวๆห้าสิบห้าฝีพายหกสิบฝีพายค่ะนำแม่น้ำโขงเนาะค่ะเนาะตะฟังลำน้ำโขงเฮาคักคักเลยค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งลุ่มเพิ่นกับคุณน่ะเป็นซองสั้นได้ค่ะ ตรงนี้หันคักอีหลีค่ะ นครพนมบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมคุณผู้ชมคะ ค่ะมาเที่ยวงานออกพรรษายังบ่ออกดอกค่ะมื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่ยายคำก็ลืมเลยนี่ไทยนาโคกหนองจิกนี่บ่เคยเข้าในเมืองจักเทื่อเนาะค่ะเนาะหากสิได้เข้ามา เอ้ย คุณนะคะ ลานพญาศรีสัตนาคราชเอาค่ะเนาะ เอาให้ชมเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ เรือแข่งแจ็คไปฮอดใสแล้วค่ะบ่เห็นเลย <laughs> นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ พญาศรีสัตนาคราช อันนี้ก็จะเป็นเพิ่นบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ บวงสรวงงานไหลเรือไฟค่ะ นี่ดีค่ะ เรือไฟโบราณ อันนี้ฮัน อ๋อ เพิ่นเป็นเรือไฟแต่ละแต่ละวัดเนาะค่ะเนาะ แต่ละวัดเป็นอันเรือไฟหั้นนะคะ เป็นเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปีขานค่ะ อันนี้เรือไฟปีขาน อันนี้ปีเถาะค่ะ ปีเถาะกระต่าย นี่ปีมะโรง นี่ปีมะเส็งค่ะ เรือไฟเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปีมะเมีย นี่ค่ะ มันจะเป็นแตกต่างกันไปเนาะค่ะเนาะ แต่ละปี อันนี้เรือของปีมะแมค่ะ ปีมะแม อันนี้ปีวอกค่ะ เป็นลิง รักกา จอ กุ้นค่ะ นี่ค่ะ เรือไฟประจำ ประจำนักษัตรของแต่ละปีเกิดไผเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญตาม ตามอันนี้เนาะค่ะเนาะ ในเรือไฟนี่นะคะ นี่ค่ะ พญาศรีสัตนคราชของเรา ริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ นี่สวยงามค่ะ สวยงาม ดอกกล้วยไม้ค่ะ เป็นกระถางกระถางอยู่เลยค่ะ นี่ให้ชมตรงนี้ค่ะ แม่น้ำโขงค่ะ สวยงามบ่คะนครพนม ใครได้เบิ่งอะไรก็มา มาเด้อค่ะเด้อ ชวนชม เชิญชวน เทศบาลเมืองนครพนม นี่ค่ะ ลูก ลูกหลานพญาศรีสัตนคราชนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ โอ้ อยู่ตรงนี้หันไอน้ำมาถึกเย็นพอดีค่ะ นี่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ